อย่าลืมกดกระดิ่งและกดติดตามช่องแต้มเซ็น อ่ะเอ๋น่ะนั่นมันนกหรือเปล่าน่ะ
ไม่ นั่นมันเครื่องบิน
ไม่ใช่ นั่นมันคนกำลังตกตึก
ใครก็ได้ช่วยฉันด้วย ใครก็ได้ช่วยฉันด้วย
พ่อครับนั่นมันคนกำลังตกตึก
ใช่ลูกพ่อเห็น
ผมว่าพ่อควรจะไปช่วยนะครับ
ไม่
เออทำไมล่ะพ่อ
พ่อแก่แล้วท้องไส้มันไม่ค่อยจะดีตอนเช้าได้กินอเมริกาโน่มาไหม
สามแก้วครับพ่อ
แล้วมื้อเช้าล่ะ
ยำมะม่วง
มื้อเที่ยง
ส้มตำปูปลาร้า
ลูกได้ดูดปูที่อยู่ในส้มตำไหม
ดูดจนแห้งไม่มีเหลือ
อืมงั้นลูกก็พร้อมแล้ว
เอ๋พร้อมสำหรับสิ่งใดกันครับพ่อ
พร้อมสำหรับ สืบทอดพลังของพ่อและสวมใส่ชุดนี้ไปช่วยเหลือมวลมนุษยชาติซะ
โอ้ถามจริงครับพ่อเออไม่ไม่ครับพ่อไม่ตอนนี้ผมยังไม่พร้อม
เออ
พลังนี้มันอันตรายเกินไปผมยังไม่เคยใช้มันในเหตุการณ์จริงเลยสักครั้งถ้าเกิดผมควบคุมมันไม่ได้ขึ้นมาล่ะครับพ่อ
อืมถ้าวันนี้ลูกกลัวการเป็น hero ผู้หญิงคนนั้นจะต้องตายแต่ถ้าลูกทำได้ผู้หญิงคนนั้นก็จะมีชีวิตอยู่ต่อไป ลุกขึ้นซะลูกก็เป็นได้นะ hero นะ อย่างน้อยพ่อก็เชื่อแบบนั้น
ได้ครับพ่อ
เมื่อไรกูจะถึงพื้นสักทีเนี่ย
เออนั่นมันเครื่องบินใช่ไหมน่ะ
ไม่ใช่ นั่นมันคือนก
ไม่ นั่นมันขี้นั่นมันขี้นั่นมันขี้
รอก่อนนะครับผมกำลังไปช่วยเดี๋ยวนี้แหละ
อืมอย่างนั้นแหละไอ้ลูกชายขี้ที่ยิ่งใหญ่มาพร้อมกับความรับผิดชอบอันใหญ่ยิ่งพยายามเข้าล่ะ
ปลดปล่อย สวัสดีตูน
เอ๋
โอ้นั่นใครน่ะสุดยอดไปเลยนี่มัน hero ของเราหรือเปล่าเนี่ยแต่ว่าขี้เต็มหน้ากูเลยชิบหาย
เออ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 เอ๋เรายังไม่ตายเหรอเนี่ยเออขอบคุณนะคะคุณเออชื่อ
เออผมชื่อนายสุภาพไม่สิเรียกผมว่าเออขี้ขี้แมนก็ได้ครับ
อ่าขอบคุณนะคะ
คุณขี้
พอได้แล้วไอ้ลูกชายลงมาได้แล้ว
เออคือฉันขอบคุณคุณจริงๆนะคะที่ช่วยฉันน่ะคุณขี้แต่ช่วยพาฉันลงไปที่พื้นได้แล้วค่ะ
คือผมทำไม่ได้
ฮะ
ตอนนี้ผมไม่สามารถควบคุมขี้ตัวเองได้แล้ว
หมาย หมายความว่ายังไงคะงง
พอครับผมบอกแล้วว่าผมยังไม่พร้อมผมขอโทษพ่อน่ะมันเก่งมากเลยนะผมไม่คิดเลยว่าขี้จะสามารถทำอะไรเบอ
เก่งเก่งเก่งโอ้โห เออโอ้ชิต
โอ้ชิต ขรี้แมนอาจจะกลับมาอีกครั้งมั้งก็ถ้าคลิปนี้ไม่ติดเหลืองอ่ะก็น่าจะมีต่อแหละมั้ง <laughs>